สวัสดีครับทุกคน ถั่วฝักยาว น่าจะกินได้แล้วแหละ ดูความยาวนะครับ ชีวภาพล้วนๆ ไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้น มีสั้นมียาวนะ โตไวมากเลย นี่อย่างเงี้ย ถ้ายังไม่เก็บนะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ยาวแล้ว ถั่วฝักยาวนี่เป็นอะไรที่โตไวมาก เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ถ้ามีเวลาก็ปลูกพืชผักกินเองบ้างนะครับทุกคน ขึ้นค่าใช้จ่ายแล้วเราก็ได้อาหารที่สะอาดด้วย ไม่มีสารเคมี เอาไปผัดหมูสับใส่พริกไปหน่อยน่าจะอร่อยนะครับ หวานๆกรอบๆขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ คนซ่อมรถปลูกผัก สวัสดีครับ